สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องโรคติดต่อที่พบบ่อยในเด็กกันนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
โรคติดต่อคือโรคที่แพร่จากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง หรือจากสัตว์สู่คนได้ ผ่านการไอ จาม สัมผัส หรืออาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรค โรคติดต่อที่พบบ่อยในเด็ก ได้แก่โรคไข้หวัดใหญ่ โรคมือเท้าปาก โรคอีสุกอีใส และโรคไข้เลือดออกค่ะ
โรคที่ 1 โรคไข้หวัดใหญ่ สาเหตุนะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ ติดต่อทางน้ำมูก น้ำลาย จากการไอ จาม หรือสัมผัสสิ่งของที่มีเชื้อ อาการ ไข้สูง ปวดหัว ปวดเมื่อย เจ็บคอ ไอ มีน้ำมูก และอ่อนเพลียค่ะ การป้องกันโรคนะคะ ฉีดวัคซีน ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงใกล้ชิดผู้ป่วย การรักษา พักผ่อนมากๆ ดื่มน้ำเยอะๆ ใช้ยาลดไข้ตามอาการ และพบแพทย์หากอาการรุนแรงค่ะ
ต่อไปโรคที่ 2 โรคมือเท้าปากค่ะ สาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัสตระกูลเอนเทอโรไวรัส ติดต่อทางน้ำลาย น้ำมูก อุจจาระ หรือสัมผัสของปนเปื้อน อาการนะคะ มีไข้ แผลในปาก ตุ่มหรือตุ่มน้ำที่มือ เท้า และก้น การป้องกันโรคค่ะ ล้างมือบ่อยๆ รักษาความสะอาด และหลีกเลี่ยงใกล้ชิดผู้ป่วย การรักษา พักผ่อนเยอะๆ ดื่มน้ำมากๆ กินอาหารอ่อนนุ่ม ใช้ยาแก้ปวดลดไข้ตามอาการ และพบแพทย์หากอาการรุนแรงนะคะ
โรคที่ 3 โรคอีสุกอีใส สาเหตุของโรคเกิดจากเชื้อไวรัสวาริเซลลา ติดต่อทางการไอ จาม หรือสัมผัสตุ่มน้ำของผู้ป่วย อาการมีไข้ ตุ่มน้ำใสขึ้นตามตัว คัน เจ็บคอ และอ่อนเพลีย การป้องกัน ฉีดวัคซีน รักษาความสะอาด หลีกเลี่ยงใกล้ชิดผู้ป่วยค่ะ การรักษา ใช้ยาลดไข้ ทายาแก้คัน พักผ่อนเยอะๆ ดื่มน้ำมากๆ และพบแพทย์หากตุ่มน้ำติดเชื้อ หรือมีอาการรุนแรงค่ะ ต่อไป โรคที่ 4 โรคไข้เลือดออกค่ะ สาเหตุ เกิดจากเชื้อไวรัสเดงกี ติดต่อผ่านยุงลายที่มีเชื้อค่ะ อาการของโรคนะคะ มีไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดตามตัว จุดเลือดออกตามผิวหนัง เบื่ออาหาร อาเจียน และเลือดออกง่าย การป้องกัน กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ใช้มุ้ง สวมเสื้อผ้าที่ปกปิด และใช้ยากันยุงค่ะ
การรักษา พักผ่อน ดื่มน้ำมาก ใช้ยาลดไข้ที่ปลอดภัย และพบแพทย์ทันที ถ้าอาการรุนแรงนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับโรคติดต่อที่พบบ่อยในเด็ก ยังไงทุกคนดูแลสุขภาพ ความสะอาด ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนมากๆ เพื่อเลี่ยงการติดโรคกันด้วยนะคะ